行くぞ。
รอบนี้นะผมก็มาอยู่กับตัวละครอย่างอาจารย์เซตโต้กันบ้างนะผมก็ไม่ใช่ตัวละครใน ไอ ดี ของผมเองนะฮะก็เป็น ไอ ดี ของคนในเรือนะผมเป็นเซตโต้บูทสามนะฮะแต่ว่าเหรียญที่ใช้นะผมจะเป็นเหรียญสามเอเนลนะผมเพราะไม่มีเหรียญ King Event นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวมาดูนะผมว่าใน meta เนี้ยเซตโต้เนี่ยลำบากมากน้อยแค่ไหนนะฮะเจอโซโลแนะนำให้วิ่งหนีแบบนี้เลยนะเพราะว่าเซตโต้เนี่ยค่อนข้างที่จะแพ้ทางโซโลเป็นอย่างมากนะผมถ้าเกิดว่าเจอโซโลเนี่ยมีโอกาสตายสูงแทนที่จะทำประโยชน์ได้กับทีมนะผมอาจจะเป็นว่าไปให้เขาฆ่าฟรีๆนะฮะคือมันสู้ไม่ได้เลยนะผมนี่ถ้าไคโดมาเนี่ยพอสู้ได้อยู่แล้วนะผมเพราะว่า ตัว stage พิเศษของ buff buff stage พิเศษไม่โดนลบนะผมแต่เมื่อกี้น่าจะโดนลบจากโซโลนั่นเองนะผมเขาตามมานะฮะแต่โซโลตายเพราะลูฟี่นะผมไม่เป็นไรยังพอได้อยู่นะฮะจริงๆแล้วตัวละครเซตโต้เนี่ยเป็นตัวละครสายโล่ที่ถึกมากๆเลยนะผมคือผมคิดว่าให้ถึกกว่าบิ๊กมัมอีกนะฮะถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานะ buff stage ของมันเองนะผมคือตัวมันถึกโดยโดยสมบูรณ์นะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มี buff stage เนี่ยก็อาจจะบางนิดนึงนะฮะแต่ว่าบิ๊กมัมเนี่ยข้อดีของมันก็คือการเด้งเลือดสู้นั่นเองนะผมแต่ของเซตโต้เนี่ยคือความถึกแล้วก็เด้งเลือดสู้ด้วยนะผมมันจะไม่เหมือนกันนะ knockback ได้ไม่กี่ตัวคือเลือดเต็มแล้วนะผมจะเลือดจะเด้งกลับมานะผมไม่ค่อยเป็นไรเลยเดี๋ยวเขาก็ตีไม่เข้าด้วยนะฮะ มาดูซิว่าไวเบียดจะทำยังไงนะผม โอ้โหบิ๊กมัมช็อตมาโอ้โหเจอหนึ่งหนึ่งกับบิ๊กมัมก็อาจจะลำบากอยู่นะเนี่ย เปิดด้วย max max stage ไปเลยนะผมอ้าวบิ๊กมัมเอาโหปลุกขึ้นมาตีอันนี้ชัดเลย <laughs> น่าจะเป็น bug แบบล้มแล้วโดนปลุกขึ้นมาตีจากการ knockback นะฮะโอเคใช้ท่านี้ในการสวนคิงนะฮะจะได้ไม่โดน damage นะผมโอ้โหแตกบิ๊กมัมยังไม่ทันได้ฟาดงวงฟาดงาเลยนะจริงๆถ้าเกิดว่าบิ๊กมัมได้ฟาดสักสองสามทีแล้วติดไฟเนี่ย buff stage ของเซโต้จะโดนลบทันทีนะผมอันนี้คือเป็นข้อที่ควรระวังคือหลายๆอย่างหรือว่าหลายๆตัวในเกมเนี่ยสามารถลบ buff ของเซโต้ได้เกือบจะหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบิ๊กมัมหรือโซโลนะผมจริงๆก็ได้สองตัวนี่แหละแล้วก็เป็นสองตัวที่ meta ด้วยนะฮะเจอโซโลอีกแล้วจะเอายังไงโอ้โหเพิ่งใช้ skill หนึ่งคือหายเลยนะผมเรียบร้อยโซโลสองตัวก็ต้องแตกไปตามสภาพนะฮะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเอากลับมาใหม่แล้วกันนะผมโอเค มาดูต่อเพราะว่าเกมยังได้เปรียบอยู่นะฮะ คือโซโลก็ยึดธงนั้นไปได้นะฮะเปิดด้วย หินไดหน้านะผมแต่ไม่โดนใครเลยนะผม โอเคเปิดไว้น่าจะเปิดขู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะโหเสียธงแล้วจะพลิกกลับมาได้ไหมเหลือแค่สามสิบวิเท่านั้นนะฮะ โอ้ธงนั้นน่าจะได้โอ้ไปธงสองบ้านเขาเลยเหรอ ไปดูซิตามไปไหมเนี่ยไปเบียดตามไปเจอโอ้คิงเราสู้ได้นะผมคิงไม่น่าจะทำอะไรเราได้นะผมตีไม่เข้านะฮะบอกเลยนี่ไงล้มอย่างเดียวนะผมแล้วก็ตัวแตกไปโอ้โห โรบินนี่ไม่ต้องพูดถึงนะผมตีไม่เข้าอยู่แล้วนะฮะ อือเด้งผัดกันเด้งเลือดเท่านั้นเองนะผมแต่ว่าเขาจะเจ็บกว่าเท่านั้นเองนี่ไงโอ้โหกระเด็น ใครโดนลบ buff เราไม่ได้นะผมเพราะเราไม่มี buff อะไรเลยนะฮะไม่มีพารามิเตอร์ใดๆนะครับผม คือตัวอื่นคือตีไม่เข้าเลยสายวิ่งทุกตัวใน meta นี้คือตีไม่เข้านะฮะก็จบไปที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมแรกนะครับผม มาดูเกมที่สองกันบ้างนะผมด่านชานูด้าสเตทนั่นเองนะฮะก็โอโล่สามเลยเหรอนี่ฝั่งเรานี่คือจะไม่มีหมัดไม่มีวิ่งตัวอื่นเลยเหรอนอกจากวิสต้านะฮะโอ้แต่ว่าเซโต้เราสามารถไปธงกลางได้นะผมเพราะว่ามันเคลื่อนที่ไวนะแต่ต้องดูว่าเพื่อนเราได้ธงกลางหรือเปล่านะผมอันนี้คือเพื่อนเราเสียนะผมเสียให้กับคิงนะฮะแล้วอย่างหนึ่งเซโต้เนี่ยชนะทางน้องยามาโตะค่อนข้างที่จะดีสู้ยามาโตะได้ดีมากๆนะผมถ้าเกิดว่ามีเซตเหรียญที่ถูกนะฮะแต่ว่าด้วยความว่าตัวละครตัวนี้หรือ ไอ ดี นี้เนี่ยไม่มีเซตเหรียญพวกคิงอีเวนต์นะผมหรือว่าไคโดหมัดเขียวนะฮะก็เลยไม่ได้ใช้เซตนั้นนะผมก็อาจจะเป็นเซตอื่นแทนตอนนี้เซตที่ใช้ใน gameplay ครั้งนี้รู้สึกว่าจะเป็น สาม เอ เนล นะฮะก็อาจจะทดแทนได้บ้างนะผมแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะผมโอ้เล่นบุกเลยนะฮะ บุกใส่นามิเลยนะผมก็ทุบหัวไปหนึ่งทีนะผมกระเด็นไหมเนี่ยเพื่อนโหจริงๆแล้วควรจะให้บิ๊กมัมบุกมากกว่านะผมเซโต้ไม่ควรเล่นบุกเท่าไหร่นะฮะแต่น่าจะไม่มีทางเลือกนะผมโอ้โหแตกเลยเล่นแบบดุดันนะผมก็คือเป็นสายโล่ที่บุกนะฮะจริงๆหน้าที่ตรงนี้ควรจะให้บิ๊กมัมมาทำแทนนะผมน่าจะทำได้ดีกว่าแล้วก็ผิวมากกว่านี้นะฮะแต่ในเมื่อเขาไม่มานะผมเราก็ต้องทำเองนะผมไม่งั้นก็ไม่มีคนทำให้นะฮะบุกแทนเลยแล้วกันนะผม โอ้โหโดนคิงขย่มหัวแต่ไม่ติดสถานะยังไงแล้วแล้วก็สวนกลับไปเลยนะผม ล้มไหมเนี่ยล้มจริงๆมัน knockback ได้นะจังหวะเนี้ยโอ้โหโซโลมาทีเดียวแตกเลยเขาติด boost นะผมคือมันแพ้ทางจัดๆกับโซโลนะฮะก็ไม่แปลกที่จะเห็นภาพนี้นะผมโอเคเอากลับมาใหม่แล้วกันนะผมธงยังนำอยู่นะฮะเพราะว่าเมื่อกี้เราดึงความสนใจได้ค่อนข้างที่เยอะมากๆนะผมก็ธงกลางยังปลอดภัยอยู่นะฮะ ธงสองชาร์จเกตเต็มแล้วเพราะบิ๊กมัมชาร์จให้ไล่ตามเกตนะผมก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับผมก็ได้อยู่นะฮะแต่จริงๆถ้าเกิดว่าเราไม่มีคนบุกจริงๆบิ๊กมัมต้องเป็นคนบุกให้นะฮะแล้วก็ยืนคนละธงไปเลยนะผมเพราะว่าตัวละครอย่างเซตโต้นะผมต้องยืนธงคนเดียวนะผมอย่าไปช่วยเขาในธงนะฮะเขาจะเก่งมากๆถ้ายืนธงคนเดียวยกเว้นนะผมยกเว้นเจอโซโลนะฮะถ้าเจอโซโลเนี่ยอาจจะต้องช่วยนิดนึงนะผมเพราะว่าโซโลเนี่ยมันสามารถลบ buff state ได้นะผมก็ระเบิดไปครับผมแต่ไม่โดนใครเลยเขาน่าจะล้มกันหมดนะฮะหรือว่ามันอาจจะเกินระยะนะผมเพราะด่านนี้มันกว้างเกินไปนะผมเซตโต้เขาน่าจะไม่ไหวนะเนี่ยเราต้องรอซ้อนนะเนี่ยมันไว้เบียดเขาจะรอซ้อนนะครับผม นั่นไงเซตโต้แตกนะฮะรีบเข้ากลางทันไหมโอ้ไม่น่าทันนะผมโหหลายตัวเกินโอ้โหช็อตกันเลนหน้านะผมไคโดโดดนะฮะต้องกลับไปกันไคโดก่อนนะผม ได้ระเบิดหัวไปหนึ่งทีเจ็บไหมเนี่ยเจ็บอยู่ เจ็บใช้ได้เลยนะผมไคโดสู้เซตโต้ไม่ได้หรอกนี่ไงทุบไปหนึ่งทีเอาโซโลมาแต่โซโลเป็นสีน้ำเงินยังไงล่ะถ้างั้นก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะผมถ้าเป็นสีแดงยังว่าไปอย่างนะผมแต่สีน้ำเงินก็ชิวๆฮะสู้ได้ครับผมพอลบ buff state เราไม่ได้หรอกนะฮะเอาชาร์จอาชูล่าซะด้วยไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บเท่าไหร่ระเบิดหัวไปอีกทีนึงมาดิโซโลมาดิโซโลถ้าไม่ใช่สีแดงก็ไม่ใช่คู่ปรับอาจารย์เซตโต้หรอกนะฮะก็เรียบร้อยไปแล้วผมสำหรับเกมสุดท้ายนะผมก็ฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน